Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แมปไม่มีอ้าว
เฮ้ยไซร่า เล่นเรียนดิ เออระวังตายนะเมลเอาเคดินตายแล้วเนี่ย
อ้าวแต่ลูลูได้เหี้ย กูอุตส่าห์เอาตัวเดินหน้าไถ
เฮ้ย
เอาแล้วข้างบนครับข้างบน เอาดีเอาดีเอาดี <chuckles> ถอยดีกว่า
ครึ่งหลอด
<chuckles> แฟโร่ตัวไอ้สัสไม่ใช่แล้ว <chuckles>
ไม่ถอยมันไม่ถอยมันจะบวกต่อด้วย
ไม่ถอยแล้ว
I could fell thousands with one slash. But to what end?
เดือดจังวะ เฮ้ยไบไอเวดระวังกำลังไป
Beneath my wings,
แฟดได้แฟดนะ
Sunborn joined me in immortality. Now beneath my blade, they must die.
กำลังไปกำลังไป
An age-old
อ้าว
begins again on which side you fight.
โอ้ยหักกระเด็นเลย
อ้าวโอเค ได้มั้ย
<laughs> ช่วยโซนเฉยๆเฮ้ยเฮ้ยมัน W ไปแล้ว
The Sunborn, whose veins run with rot.
เอ้า
โอ้ย <chuckles> เหี้ย
<laughs>
นี่รีเฟกสวยจัด
รีเฟกสวยจริง
ไอ้เหี้ย
W กูได้เป็น jungle เลยวะตอนนี้ มาดิ
<chuckles>
อะไรอะ
ไหวมั้ยเพื่อน
ทำไมถึงอยากบวก
ไหวมั้ง โอ้
ทำไมถึงอยากบวก
โอ้แฟด เฮ้ย
<laughs> วังไซรัสเวลหกนะไซรัสไปหาน่าจะตายก่อน
อะไรกูอีกเนี่ย เออโอ้โหเจอมันทุกที่เลยว่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเอามังกรก็ได้ เมลจะแก๊งเหรอ เอามาดิ สวย
ไปการกลางแล้วกัน
กำลังจะกลับบ้านเลย ไปแล้วครับ เฟเกอร์ ไม่มีเฟียร์เหรอเพื่อน
ไม่ต้องรู้ ไม่มีอะมันไม่ติดอะไป
อ๋อ เออ
เฮ้ย
ระวังมันอากลับกำลังไป
โอ้โห
ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว
ต้องถอยแล้วนะ เมลบอกต่อให้เดี๋ยวมันยอม
อืมเออ ปรับ balance ปรับ balance
เออเมลมันอยากปรับ balance เอา คืออะไรวะ คืออะไรวะ ulti เข้ามาแล้วแฟดออก
อะไรไม่รู้กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เมลเหรอตอบ
เออ มัน ตอบแชทลูกค้าเหรอครับ
<laughs> เป็นแม่ค้า
เออ
ไปแล้วเดินมาร์ค
อือหือ
ล่างโดนเหรอ teleport มาช่วย
เอาแบบเป็นไงเพื่อน
teleport มาช่วยเอา นี่กู teleport มาช่วยเลยมาตายวะ ได้อยู่ตัวหนึ่งแต่ก็โดน support shutdown ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปการบนให้
ได้ ไม่มีเพจให้เอาแล้วอะแต่ถ้าไม่มีคนกันก็น่าจะแตกเพราะมันมีไวกลาง
กลางแตกอะ ไม่รอด
อืมสู้ยากอะ
อืม
มันน่าจะเอาลิฟต์อยู่วะ เฮ้ยเอามันเข้าป้อม
ฮะ
มันเข้าป้อมไปตรงนี้
เอ้ยหนีไปไหน
โอ้
หนีกูไปไหน
โห ไล่กัน
หนีกูไปไหน
ตะไกลเลย
อืม
ระวังไบอาร์นะกูวิ่งไปซ้อนอยู่ตรงเนี้ย
เออ
เอาได้ล่อมาบวกกับไบอาร์ได้เหรอ
เอาดิ
ล่อหน่อยล่อหน่อย
รอดสุดๆแล้วเพื่อน
กูดึงมาให้แฟดแล้วโอเคถอยเลยถอยเลย
แม่งจัดดิ
เมลไหวหรือเปล่าเนี่ยแล้วป้อมล่างเราแตกคืออะไร
อืมนำแต่ปุ๊บมังกรเกิด
ล่างมันก็เกิดเหมือนกันนะ แต่ถ้ายื้อเลทได้เวนเล่นดีกว่าเลทเกมอะ เวนภาษีดีกว่า
ก็อยากเอาละเพื่อนแต่ไม่มีทำไมนะ เอ้าลาได้เฉยจบ
อุ้ยจริงเหรอเมลรัดมังกรสวย
จีจี เออเออเมลาเอานิ้วโป้งไป <laughs> ลาได้เอานิ้วโป้งไป
เอานิ้วโป้งไปนิ้วโป้งหรือนิ้วกลาง
แจกมากกูให้นิ้วกลาง
<laughs>
<laughs> แจก แจกมากเอานิ้วกลางไปเพื่อน
เอ้ยมันไปแจกเซตอีกแล้ว
เอาเหี้ย
โอ้ยมาวะ
ไอ้เหี้ย
มันมีเงาอีกปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยผิวจัดเลยเฟเกอร์
โอ้โห อ้อ
อ๋อ
พระเจ้า <chuckles> พยายามจะล้วงเอ้ยจะเอามันหลายรอบแล้วไม่ได้สักที
อืม ไปอาน่าอยู่บนปะ
อืม เฮ้ย โอ้ กูโดนยิงทียิง
มึงรู้สึกเหมือนกูโดนล่อซื้อไงไม่รู้
ไม่หรอกข้างล่างสามตัวเพื่อน
ไบอาไบอาอยู่บนอะ
จะเอามึงจริงอะถ้ามันเอามึงเดี๋ยวกูพารานอยให้
ยังไม่เอา แล้วในล่างมันไหวเปล่า
เฮ้ย
โอเคกำลังไปกำลังไป มันเวล12นะถอยได้
อืม
อ๋อ
ตัวส้นติงอะไรเนี่ย <laughs> ตัวส้นติงอะไรเนี่ย ตัวส้นติงอะไรครับเนี่ย <laughs>
ก็มาเลยกูตัวส้นตีนกว่า เดินล่างกูพยายามกันป้อมสุดๆละ พยายามแม่งเกลียน
อืม
อ้าวมันเอาไซร่ามาบนแล้วยังไง
มันจะมาโซนอันนี้อากาธานเอาดิ
เดี๋ยวกูไปช่วยโซนมา
ที่
เอา
หายละ
มึงเฟียร์มาดิเพื่อนมึงเฟียร์มาดิ
กูเปียไปแล้ว
เอานี่นี่
ไอ้เหี้ยเซตแม่งรอดอีกอะ
อ๋อ กูมีตายเกิดกูมีตายเกิดสวย
โอเคกู เออนั่นแหละ
ไปต่อไปต่อกูมีตายเกิด สวย อัตคาร
ไอ้เหี้ยกระเซ็ตนี่ก็กูบอกเลยว่าหลายรอบมากมันกับกูเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกในไฟมันก็ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่
อืม
ไฟเราดูดีกว่าเมื่อกี้ก็ยื้อได้นานอยู่ลูลูอันติให้
อ่า เรียบตีเรียบตีเรียบตี สวย
มังกรเกิด
มังกรมีเทเลอยู่นะ
มาละ
ไม่เป็นไรถ้าไม่ทันก็
มาละหนึ่งตัว ก็ปล่อยได้เพราะว่าเราได้สองไง
ปล่อยได้เออเออเราได้อัตคารไปแล้วเดี๋ยวรออีกตัว
แต่ถ้าเกิดอยากได้ก็บอกกูมีพร้อมทุกอย่าง
<laughs> พร้อมพุ่งเข้าไปสมัยล้าใช่ไหม
เออเออ
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว โอ้ ไหวพอนะ ไหวใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเราได้มังกรดิอย่างงี้
ไหว
เอามันเอาไปแล้ว
มันได้มันเอาไปแล้ว
เอาบอลลอนแม่งดิ
แต่เมื่อกี้แฟดติดไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
<laughs> รออะไรอะเพื่อน
จูๆไม่มีใครเห็น ไหนสู้ ได้ป้อมกลางนะ โอ้ย
ไอ้เหี้ยกลางบวกกันวะ
ไบอาร์ติมา
โอ้ อ่ะทำไมมันตีมันแล้วมึงไล่มันนะ <laughs> มันเป็นภาพนั้นละเพื่อน
มันอันติไม่โดนแต่มันก็เดินมาอยากบวกอะเหมือนอยากบวกแล้วก็แฟดออกอะ
อ๋อ
ขอหนึ่งลุมห้าหน่อยดิ ไปไหนหมดแล้ววะ อ๋อนี่ไง
กูไม่ต้องเปิดติช่วยมั้ง
มันมีแค่ลินตัวเดียวอะ วิว
รู้ไม่ต้องปล่อย
เออรู้บอกขอแอสซิส
ปล่อยปล่อย ไอ้เหี้ยไม่ออกมาแล้วล่าสุดหายไปเลย
ใช่มันเซฟกันแล้ว
หายสารระบบไปแล้ว
นี่ไง
ว่า
โอ้ยเอา ไม่ได้ทำอะไรเลยยืนงงในป้อมอย่างเดียว
ไม่ต้องทำอะไร ท็อปดิฟ
<laughs>